ตนทั้งหลายวันนี้เป็นวันที่สองของการเจริญกรรมฐานในเดือนกันรยาย,ยนเมื่อวานนี้พูดถึงก็ศีลคือปฐวีกสศีลด้แง่ก็ศีลดินการปฏิบัติก็ศีลก็ศีลจริงๆมีสิบอย่างในวิธีปฏิบัติของเขาตามที่เราปฏิบัติกันได้นะ ถ้าปฏิบัติเจ้สิงกองใดกอหนึ่งต้องได้คล่องจริงๆนั่นหมายความว่าต้องเข้าชานออกชานในตามชอบใจคำว่าเข้าชานเป็นชานหมายววาเห็นภาพประสิงเป็นแก้วเป็นแก้วใสแปรวาวสวยงามมากนี้เป็นชายมันนึกจะเข้าชายก็เข้าได้นึกจะออกชายก็ออกได้คล่องจริงๆตามเวลาคือไม่เลือกเวลา เวลาร่่งนอนอยู่เข้าฌานได้เดินไปส้วมเข้าฌานได้ไหวไหมเข้าฌานนี่มันจะห,หมายความต้องนั่งนะจิตเข้าถึงฌานหมายถึงว่ามีทุกขเวทนาแบบไหนก็ตามต้องเข้าฌานได้ทันทีทันใด,ดยอย่างนี้พระจึงจะเปลี่ยนกองถ้าจะเปลี่ยนไปกองที่สองถ้าเราปฏิบัติหลายๆกองได้แล้วหรือกองหนึ่งสองสามก็ตาม อันดับแรกจะขึ้นปฏิบัติกองใหม่เขาต้องขึ้นกองเก่าก่อนตอนแรกตัวจับชัยกองเก่าให้มีความสดใสกําลังใจทรงตัวแล้วก็ย้ายไปกองที่สองย้ายไปกองที่สามย้ายไปกองที่สี่รวมความวม่ากองแรกคล่องถ้าคล่องจริงๆอย่าเร่งรัดเวลาถ้าเข้าชันอกชานได้ตามสบายอย่างนี้กองที่สองสามกองต่อไป จะได้ไม่เกินกองละสาม,มา <c oughs> วันเพราะทำมาแบบนี้นะเรื่องความว่าเรื่องจร,ริงเรื่องเการสินจริงๆในความจริงก็ไปขอธรรมดาท่มัตุนดาท่านพุทธบริษัทที่จเจริญม,มโ,นโนยิธิได้ที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพพระนั่นคือภาพพระพุทธเจ้า ที่ทุกคนเห็นแจ่มใสการเห็นแจ่มใสอย่างนั้นไม่ใช่พุทธานุสกติการเห็นภาพอย่างนั้นเป็นกระสินภาพภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้าจะกะเป็นพุทธานุสกติด,ด้วยเป็นกนสินด้วยพรานั้นมาพูดถึงตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทคิดได้แล้วคิดว่ากระสินเราได้แล้วแต่ว่าเป็นการได้อย่างอ่อนได้ในไข้ร้อนสุขของ,กอง,งโกบ้าเปริโฉบ่าอชลฉิยโยเล็กน้อยบ้าง ยังไม่ถึงเบียนดักการเห็นภาพพระแจ่มใสเป็นอาโลกสินอาโลกสินหมายถึงแสงสว่างในการที่จะสามารถันรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานสติถ้าเห็นพระเป็นพระสงฆ์คือพระอรหันก็ตามภาพที่เราเห็นข้างบนมีสภาพแจ่มใสถ้้รู้ว่าเป็นประสงค์เป็นสังขารสติด้วยเป็นกสินด้วย ถ้าเห็นเทวดาหรือพรหมจักว่าเป็นเทวดานุสติด้วยเป็นกสิงด้วยกรูความบ่าถภาพพูดถึงกสิงบรรดาญาติโยมพุทธริษัทประทังกันแล้วแต่ว่าไม่ตรงเป้าหมายจริงๆเป็นเพนียงว่าเข้าถึงกสิงแต่ไม่รู้จักกสิงไม่เหจะปฏิบัติกสิงโดยตรงก,นนง,กงก่อนที่จะพูดถึงกสิงกองที่สองก็ขอยย้ำถึงลีลาการปฏิบัติที่เราจะละไม่ได้ กสินจะได้หรือไม่ได้ไม่มีความสำคัญความสำคัญลบแรกก็คือเราต้องตัดสังโยชน์สามให้ได้ถ้าตัดสังโยชน์สามไม่ได้เราก็ไม่พ้นอบายภูมิเราจะได้กสินตั้งสิบกอรจะได้พิชาสาันจะได้อภิญญาก็ตามแต่ว่าไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้เราไม่พ้นอบายภูมิแน่ดูแต่ท่านเทวทัต ได้เป็นยาสมาบัติที่เป็นชานโลกีก็ยังลงอาวีจีหมนนกพบเถอฉะฉันเรื่องชานโลกีไว้วางใจไม่ได้ <c oughs> ต้องก้าวไปหาความเป็นพระอริยเจา้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่สําคัญสำคัญว่าพระอริยะท่านทําได้แบบไหนก็ทําทได้แบบนั้นเป็นพระอริยะเป็นตรคือเราโสวยใจ อารมณ์ที่เราต้องใช้ประจำก็คืนหนึ่งไม่ลืมว่าเราจะต้องตายเมื่อความตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้คิดไปตามปกติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราก็ต้องตายแน่บันเวลาล่วงไปเท่าไรเราเดิในในกล้ไปหาความตายเท่าน,นั้นเราต้องตายไม่ตายไม่มี ในเมื่อเรายังไม่ตายก็ขอยึดความดีคือคุณพระพุทธเจ้าประทรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต้องใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านถ้าไม่ใช้ปัญญาในประเดี๋ยวเลิกคพระพุทธเจ้าัะบ้างคบบ้างไม่คบบ้างอย่างนี้เป็นเหี้ยวนรกแพ่นอย,นนนนอยต้องใช้ปัญญาก่อนเห็นว่าท่านดีจริงๆเราก็ยอมรับนับถือท่าน กระบการต่อไปข้อน,นี้ข้อที่สองเป็นพิธิตฉชาตัดพิจีชาสงสัยข้อที่สามตัดศีลแลตปรามาคือความไม่แน่นอนในการสรงสินเรากลับมาเป็นคนแน่นอนในการสรงสินแต่การสรงสินของพระอริยเจ้าไม่ใช่สินห้าอย่างเดียวต้องมีกังวทธิ์ด้วยเท่าทั้งนี้เพราะว่า,วาสังเกตดูถ้อยคำของนาวิสาขาก็ดี เพราะนายเปกาเสถียีก็ดีไม่ใช่ท่านไม่พูดบทอย่างเดียวท่านพูดดีด้วยจะนั้นก็ต้องมีทั้งสินห้าในกำหนดสิทธิควบกันเพราะสินห้านีห้ามแค่มุสาวาดกมารมบดสิทธิห้ามมุสาวาดด้วยห้ามพูดคำหยาบเป็นเครื่องกระเทินใจเขาด้วยห้ามดินทายชาวบ้านดินการสอนศั้งแตกกันด้วยห้ามเพ้อเจ้อแล้วไหลแล้วยชน์กันด้วย,ห,ห,ย,ย,วยห้ามสีอยาง แช้พระโสดาบันท่านไม่ใช้เทอาคำสิ่อย่างนี้ท่านเวนยังต้องถือว่าท่านมีกำหมดสิทธิด้วยวิธีปฏิบัติก็คือหนึ่งทางกายเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผ,ผิดในกวามไม่ดื่มสุราดมีไรทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาไม่พูดส่อเสียอินทาจะไปเขาหร และก็ไม่ใช่วจาจชาเหลวไหลไรล้ประโยชน์ทางจิตใจไม่คิดอยาได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมันจะเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรมแล้วก็ไม่คิดกระทุษสร้ายไม่จองล้างจองผานใครความโกรธจงมีอยู่บ้างอย่เบาบางแล้วก็มีความเห็นชอบตามคําแนะนําสั่สงสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืนนอกจากนั้น อีกข้อหนึ่งเป็นวิเศษอุปสมานุสตินั่นก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเกิดเป็นคนใหม่ก็ทุกแบบนี้เกิดเป็นเทวดาล้วก็มีความสุข่วคราวมาบวชบุญวาสนาบาบรามีก็กลับมาเกิดใหม่ทุกอีกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน ต้องมีความสุขแน่นอนทั้งสี่อย่างนี้พรรดาแต่กพธิไปสัตวต้องทรงตัวสำหรับวิชาการต่างๆในกรรมฐานหลายใ้กองเขเรียกว่าแนะนำกันเพื่อเป็นความรู้หรือว่าท่านจะชอบกองไหนท่านก็ปฏิบัติกองนั้นในการชอบใจหรือว่ากรรมฐานทุกกองมีคุณค่าเสมอกันหมดหนในของชายสมาบัตเหมือน,นกัน สองเป็นพระอายเจ้าได้เหมือนกันสามปริธานได้เหมือนกันเหมือนกันทุกกอง <c oughs> ที่นี้มาว่าใรวิธีปฏิบัติทางกายทางดำงรงสมาธิสมาธิแปลว่าความตั้งใจแล้วก็ต้องหาจุดทุงความตั้งใจว่าเราจะตั้งใจตรงไหนที่ยะดถูอันดับแรกก็ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อย่างนี้เป็นขันธิกาสมาธิกับอุปจารสมาธิรู้ลมไม่ใจเข้าออกเฉยๆเป็นขันธิกาสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยรู้ลมไม่ใจเข้าออกยาวหรือสั้นอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมให้ใจให้ใจเข้ากระทบด้วยไปถึงเหนือเหนือสวนเหนือสะดือให้ใจออกกระทบสวนเหนือสะดือเรื่อยมันจะะออกที่จะหมูรู้หมดตลอดสายอย่างนี้เป็นปฐมฌา <c oughs> นนิสเกตดูนะ <c oughs> แล้วต่อไปก็ต้องควบคู่กับคำภาวนาสำหรับท่านที่มาาไม่ยมควนาจะไม่ภาวนาก็ได้ถ้าถามว่าคำว่าภาวนาใชอยังไง ถ้าในกิตเบื้องต้นการเปิดเบื้องต้นสุขภาิบัตเโกตอนกลางคืนในสอนสุขาอิบัตโกในตอนเบื้องต้นเขาไม่จํากัดคำภาวนาจะว่าอย่างไรก็ได้แต่ว่าเข้าถึงจุดก,กลางต้องจำกัดภาวนาอย่างกระสินเป็นต้นอย่างปัทวีกระสินยามกลคืนนี้ต้องภาวนาว่าปัทวีกระสินนะจะไปเอาอย่างอื่นมาใช้ไม่ได้เป็นคำภาวนาจำกัดวันนี้ ขาศนนิ์ในวันนี้ไม่ว่าจัเป็นธาตุสีนะดินน้ำลมไฟดินแล้กันน้ำแล้กัลมแด้ก็ไฟวันนี้ก็ว่ากันเปก็ศินน้ำอาโปกศินคำว่าอาโปคือน้ำนี้ตามแบบที่อัจรท้ายยานมีเขียนไว้ต้องใช้ขันน้ำขนาดนี้ใช้น้ำให้เตรียมเตรียมไม่เห็นขอบ ไม่เห็นขอบขันมันไม่ใหญ่ขันมีขอบแต่เวลาที่มองจริงๆห้ามมองขอบขันอันนี้ก็ต้องไปมองในมหาสมุทรไม่เห็นขอบใช่ไหมไม่งั้นก็ดำน้ําไปมองไม่เห็นฝั่งแน่รวมความว่าวิธีปฏิบัติจริงๆพ่าเจนะถ่ายจานท่านสงเคราะห์ของท่านไม่ผิดเป็นเกรงว่าจะเป็นกระสินโทษมันหมายความเห็นน้าก็ไม่เป็นไรเป็นกะสินน้ํา เห็นขอบขันขอบขันไม่ใินน้ำถ้ามีภาพเอื่นติดเข้ามาด้วยถือเป็นกราสินโทษในว่ากาตารรรานะตอนนี้เรามาพูดกันถึงวิธีปฏิบัติจริงๆค้าไม่จําเป็นคือไม่มีความจําเป็นเลยมันอยู่ที่ใจเราคนเดียวใช้ตามใส่ขันมาจะขันเล็กเรือขันใหญ่ก็ช่างเราต้องการเฉพาะน้ำ เวลาระเล,ล่มตาดูละเล่มตาดูน้าไม่ดูตาขอบขันเราไม่จําขอบขันหรือว่าเอื่นจิตจะหาขอบขันบ้างแต่เราไม่สนใจกับขอบขันสนใจกับน้าอย่างนี้ใช้ได้ในวิธีปฏิบัติจริงก็เอามาแบบนี้นะ <c oughs> ก็ปฏิบัติเหมือนเหมือนกันกับปะทบีกับสิงเหมือนไม่ได้ริงนะเหมือนไม่รู้เรื่องบางคนตั้งแต่เนีย่ยเพิ่งมานี่ไหวิธีปฏิบัติก็ตักน้ามาหมน,นึ่งขัน ขันเล็กก็ได้ขันโตก็ได้้ามาวานานาถ้าานเราอาจานที่กำหนดก่าห่างเท่าไรจึงหมาะก็ไม่จําเป็นเราก็ดูการหมาะของเราขนาดไหนเรามองได้ตามสบายเวลามองน้ําก็นึกในใจว่าอาโปกสินงังนี่เข้าจํากัดทำาวานานะ เวลาดูน้ำนึกว่าอาโปกสินนังอาโปกินังและรู้ลมไม่ใจก็ออกด้วยจิตจะได้ทรงชันเร็วเมื่อลืมตาจำภาพน้ำได้แล้วก็หลับตาหลับตานึกถึงภาพน้ำนึกภาวนาว่าอาโปกสินนังรู้ลมไม่ใจก็ออกด้วยสักประเดี๋ยวหนึ่งภาพน้ำจะเลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่เหมือนกัน เหมือนกันทุกกองเราสินเหมือนกันไม่เว้ะยากฉะนั้นคนที่ได้กองแรกต้องได้จริงๆอย่าสักจะว่าได้ถ้าได้จริงๆคล่องตัวในชานทั้งหมดถ้าคล่องในชานทั้งหมดแล้วก็าสินต,ต่างอีกอีกเก้ากองกองละสามวันได้หมดก็ทําแบบนั้นจะได้สิบกองเมื่อพลาดน้นเดินไปก็ลืมตามมาดูใหม่ ยามพักน้ําได้ก็หลับตาภาวนาใหม่นึกถึงพักน้าทาแบบนี้สลับก,กันไปและจะในช่วงเดียวกันนิวร์ก็อาจจะเข้าโกนใจแต่นิวร์นี่เป็นขอธรรมดาเราลืมกันไม่ได้นะมันเข้ามาแทรกรวมความเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแทนในเมื่อเราเผลอก็อไปถามขร้อนธรรมดามันเข้ามาได้มันเข้ามาได้แน่พรรู้สึกตัวมาก็ตัดมันทิ้งไป ันเข้าไปจับลมหายใจก็ออกลืมตาดูน้าใหม่ลืมบอแค่จําได้ดูได้ไม่เจบเพ่งแล้้ก็แสบตาอย่างนี้เคยบอกให้ยาิโยมบางคนมาสองสามปีที่ก่อนบานมาเราว่าเวลาจะเรียนฐานต้องการส่งสมา,า,ธ,าธิได้พุทธานุตติให้ลืมตาดูพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานเน้นยังภาพกันจะลืมตาถ้าแสบตาดีไม่ดีมันจะชนไม่เข้าไปพุ่งตาตาย ทอนนันไม่ถูกไม่จำหรือว่าสอนไม่จำจะต้องจำมะลืมตาคงแค่จำได้แล้วก็หลักตานสลับกันไปสลับกัมาแบบนี้ถ้าจิตเริ่มลำคาญจะมีการเครียดจิตมีจิตมีการผู้ช้านมากคงไม่อยู่เลิกชะอย่างถืง <c oughs> ถ้าวิธีก็ฝึกสมัยก่อนว่าจะมาฝึกกันครูบาอาจารย์ะสอนแบบนี้ ให้เอาภาเกิดสิตั้งไว้นอกกระท่อมที่พักคืออยู่ในป่าช้านั่งหลับตาเลือมตาเลือมตาหลับตาจำภาพพอคิดว่าจำภาพได้ทรงตัวบ้างพอทุกคนก็เข้าปุ๊บก็มาหลับตามีนเรนี่ไม่ไม่หลับตาเน้นถึงภาพให้ภาพทรงใจถ้าจะนอนก็นอนถ้าจะนอนก็ผาพหลับตาเล็นผาดน้ํา ก็สิงกองใดก็เหมือนกันวันนี้พูดถึงเรื่องน้ำทำอย่างนี้ทุกวันแต่เวลาที่ทำให้เลือกเวลาที่สบายให้จิตเป็นสุขเวลาที่มีอารมณ์กลุ่มมีอารมณ์เครียดอย่าฝืนถ้าถึงว่าถึงเวลาเราต้องทำนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันถ้าถึงเวลามันมีอารมณ์เครียดมีอารมณ์กระสับกสายก็ลองทำดูบางทีเราอาจจิตชนะมิวันทำเร่ิตเจียบใช้ได้ ถ้าเริ่มทำแล้วจิตพุ้งซ่านมากขึ้นเลิกทิ้งไว้ก่อนยังไม่ทำอย่างงี้ก็เดินไปเดินมามองผาดน้ำเดินไปเดินมาจำได้มั่งไม่ได้ได้มั่งคํา้งาเดินเป็นกระเรือว่าจงกรมเดินไปเดินมาใกล้ๆคันน้ำหรือว่าเห็นคันน้ำก็จำได้ก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเองก็ใช้ได้ทีแรกเอาเบาๆก่อน ต่อมาเราจะเดินไปไหนก็ตามถ้าวิธีฝึกถ้าพูดเรื่องพระก่อนนะเมื่อรุ่นที่ฝึกกันนั้นพระเขาทําแบบนี้ไปบินาบาตลอดสายทั้งไปและกลับเขาจะไม่ลืมภาพเวลานั่งทาวัดสวดมนต์อยู่จะจับภาพนี้ตลอดเวลาภาพอาจจะขึ้นไปบ้างแม็กหนึ่งเขาตีกลับมาเวลาเดินไปไหนก็ตามไม่อยากคุยกัน คุยกันถ้ามีเวลาว่างภาพกับรากับจิตให้มันทรง,งตัวแบบนี้ถ้าทรงตัวแบบนี้ถือว่าเข้าถึงอ,อกอคะขกะสมาธิเบื้องต้นให้เ,เกิดแล้วกาหายเร็วเกิดจะหายเร็วด้วยขันสมาธิถ้าเกิดจูนานนึกสองสามนาทีมีการทรงตัวตามนี้จะเรียกอกาอกาสมาธิเบื้องต้นอกาสมาธิแปลสมาธิเปรียบเทียบจะไม่ใช่ของจริงยังใช้ไม่ได้ ต่อไปต่อไปเห็นภาพน้นเราดูหลักการนึกถึงภาพภาพก็กลายสีไม่ลืมนะครับสินต้องกลายไปหาด้วยสีเดียวกันอันดับแรกภาพน้นจะเข้าไปกลายเป็นสีเหลืองเหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองขึ้นมาเหลือเข้ามาวันเดียวไม่สร็จะต้องหลายวันจนกระทั่งเหลืองทึบใหญ่สีน้ําไม่ปรกฏลกปรกฏจะสีเหลือง อย่างนี้เป็นอุป h า t h อุป h าสมาธิใกล้เข้าไปต่อไปเมื่อเหลืองเป็นแท่งทิพรงตัวนานอยู่หลายวันแล้วก็เพ่งตามนั้นไม่ได้ไปคิดอะไรทั้งหมดต่อไปต่อไปจิตดีขึ้นสีเหลืองจะกลายเป็นสีขาวก็ค่อยจางลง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 จนถ้าเป็นสีขาวสะอาดทั้งหมดสีขาวสะอาดไม่มีอะไรปน ตอนนี้จิตมีความเข้มแข็งตอนนึกด,ดูว่าขอภาพกระสินนี้จังโตขึ้นภาพกระสินก็จะโตไปตามที่เราต้องการมาโตขนาดไหนก็ได้หรือว่าต้องการภาพกระสินให้เล็กลงภาพกระสินก็จะเล็กลงนึกขอให้ภาพกระสินลอยขึ้นภาพกระสินก็จะลอยขึ้นคิดว่าขออยู่บนหน้าอยู่บนหลังอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นไปตามนั้นทุกอย่าง อย่างนี้ถือว,ว่าเป็นอุปราราสมาธิขั้นสุดท้ายสมาธิเฉียดชานยังไม่ถึงชันถ้าทาีก็ฝึกวิชาสามเขาจะใช้กับตรงนี้ยังไม่ต้องถึงชานเริ่มฝึกทิดพ,พยายกับตรงนี้เห็นภาพระถินชัดเจนสบายใจแล้วเขาธะิษฐานจิตว่าขอภาพกระสินจะหายไปภาพที่เราต้องการจะปรากฏ ภาพที่ต้องการมันจะชัดเจนท้าภาพกระสินจะเป็นภาพอะไรก็ได้ภาพคนภาพสัตว์ภาพนรกภาพสวรรค์ภาพป้อนเป็นโลงใครหรือใครก็พูดจะาทักสินก็ไม่อยู่ที่ไหนเราไม่แน่ใจขอดูตามนั้นยึดอาภาพกระสินเป็นที่ตัดอย่างนี้จะเห็นชัดเจนแจ่มใสมากแต่ห้ามคิดขโมยเขาน่ะคิ่ขโมยเอาภาพกระสินจะละลายตัวตออยู่ในสินอย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะปกปิดกันได้เลย นี่เป็นเรื่อง,องวิชาสารน,นี่เราฝึกได้ก็ปัญญาเนี่ยแค่นี้เรายังไม่หยุดหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแค่นี้ปัญญาไม่เกิดนี่พูดได้ปัญญาเนี่ยก็ต้องพิจารณาพลิกเรี้งไปตามนั้นจนกว่าภาพสิ่งจะคลายตัวคลายจากสีขาวเป็นทั้งทิพย์เริ่มเป็นแก้วจากเป็นแก้วจนนัขอบเข้ามาเดือหน่อยเดือหน่อยวันยังอาจจะเป็นแก้วไหม่มา ใหม่ๆอันเป็นชีแก้วเรื่องข้างนอกทั้งท้งท้ององทั้งองค์สิงห์แต่ต่อไปก็จะตัดขอบเข้ามาเป็นแก้วล้วนจนกระทั่งเป็นแก้วหมดท้งองถ้าเป็นแก้วใสหมดองค์อย่างนี้ก็เรียกว่าอัปปนาสมาธิเป็นฌานสมาบัติถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติจะถ,ถึงนั้นไม่ถึงให้สังเกตตามนี้สังเกตเสียงภายนอกเราจงพยายามทำใกล้คนคุย ด้วยใกล้เสียงวิทยุใกล้เสียงโทรทัศน์ถ้าขนาดที่เห็นภาพชัดเจนแสมใสเป็นแก้วตามนั้นเสียงวิทยุและโทรทัศน์พูดและร้องเพลงเราได้ยินชัดเจนมากขนาดทุกถ้อยคาแต่เราไม่ราคาญในเสียงอย่างนี้เป,ป็นปฐมฌานแน่ต่อไปก็พิจารณาแบบนั้นเรื่อยๆไปจนกระทั่งปรากฏฌานสี ถ้าปรากฏชายสีผ้ากระสินจะสวยมากไม่จะมีการยข้องตัวทุกอย่างหลังจากนั้นหูจะไม่ได้ยินเสียงเพระสายกับจิตตัดกันด้ขาดแยกจากกันเพวราสากร่างกายทํางานปกติแต่จิตไม่รับทราบหูได้ยินเสียงแต่จิตไม่ยอมรับทราบคือเลยไม่ได้ยินเสียง แล้วก็ต่อจากนั้นไปจิตก็จะตัดจากร่างกายไม่ยับไม่ยอมไม่ยอม,ยมยรับ,ร,บรู้หรืไม่ใจเท่าออกร่างกายยังให้ใจอยู่แต่เรามีความรู้สึกเหมือนไม่ให้ใจอย่างนี้แปลการคนชายสีเมื่อทำกระสินจริงๆต้องทำวิ้ชานสีให้คล่องตัวไม่ใช่สตว่าบางครั้งได้บางครั้งไม่ได้อย่างนี้ทำไปในปัญญาไม่ได้ ถ้าเราจะทำแค่อุปาจารสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้างจะเป็นสุขภัทสโกได้ถ้าเตวิโชก็ต้องทรงอุปาจารสมาธิแน่น,นอนนะครับเมื่อไรก็ได้ทันทีทันใดเน็นได้เพราะวิญญาต้องทรงฌานสี่ได้แน่นอนนึกพักเมื่อไรจิตเข้าถึงฌานสีทันทีดูภาพกระสิงห์เนฤทธิ์อันนี้ว่าจะพึ่งเรื่องฤทธิ์ใครอยากจะเลีนฤทธิ์บ้าง เมื่อคืนนี้ก็สิงแข็งสินดินใช่ไหมก็สิงแข็งทาของทำของอ่อนใช่แข็งอากาศซึ่งอ่อนเราเหยียบไม่ได้และจับไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ปฐวีเราสิงอธิษฐานจิตแต่ว่าได้กองสงกราไปอธิษฐานนะั่ย่าไม่ได้ได้ซบครบจิบเราเข้ามาเริมีการซ่อนต่างอีกนี่น่าจะบอกใคร วิธีซักซ้อนต้องมีเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าได้แค่ัานฉีดจะทําได้ไม่ได้แนะ่ก็อย่าลองทำเลยไม่สาเร็จเสียเวลาเปล่าก็ปตวีก็สินทำของอ่อนให้เป็นของแข็งอากาศเป็นอ่อนเราอยากจะเดินบนอากาศก็ที่ฐานว่าขออากาศทั้งหมดแต่ว่าส่วนใดก็าตามที่เท้าเหยียบลงไปค่อยแข็งันบินอย่าไปรออากาศแข็งทั้งโลกองเันเครื่องบินก็ติดแงะ ถ้าอย่างนี้เราก็ยองลองเหยียบอูถ้าจะเหยียบให้ดีเหยียบจะนั้งคาลงมันก็ล่างพอดีเหมือนกันนะแต่ถ้าท่าทางมันตายท่าปักนกุลไปเลยหรือว่าจะลองใช้มือก็อได้เจ้าอะกาศส่วนใดก็าตามไม่เมื่อมือขาระเจ้าแตะไปคอยแข็ง,งม่ดีกว่าเขาจะลองแบบนี้เอามือแปะบ้างแล้วนี่มือจิ้มบ้างมันแข็งจนกระทั่งนึกวมือแข็งมันนั้นนึกวมือแข็งมันนั้นเขาก็ลองเดินอากาศอย่นี่ไม่ได้เหาะนะ เดิออกมาใช่วาโยกสินอนนี้ถ้าหากว่าถ้าจะลงถ้าฝนถ้าจะลงน้ำปฏิัจจประรสิงก็อธจษฐานให้น้ำแข็งมาอาโปูกะสินทำของแข็งให้เป็นของอ่อนอย่างดินแมงแข็งเราไม่มีจอบจะขุดเราจะมือตัดอธิษฐานในตรงนี้มีน้ำชื้อดินอ่อนมันก็ดินเปียก มันจะอ่อนมันจนเปียนตักไม่ได้สบายๆแต่บางทีอย่างพระพุดธงท่านอดไม่รู้จะกินอะไรไอธิษฐานดินเป็นวุ้นเป็นขนมฉาบดินสบายแย่งแท่เดินกินใช่ไหนี้นทําได้เลยทำหรือว่าถ้าฝนไม่ตกต้องการในฝนตกใช้อาโปกสิน แต่วิธีใช้จยพูดต่อหลังตอนนี้ยังไมู่ดเอาไว้ตอนจบแล้วในตอนจบแ้วจะสรุปให้ฟังเรื่องความเรื่องฤทธิ์อย่าสนใจให้มากจะเป็นการทวงเวลาบรรลุผลเราต้องกายเราสินเป็นกําลังสมาธิให้สมาธิทรงตัวมีความเข้มแข็งสู้กับนิวรสู้กับกิเลสเมื่อเวลามาันเลยนาะทีครึ่งก็เรื่องเขาก็สินก็าทาให้ทรงตัวจิตจะได้เป็นสมาธินาน จะทรงฌานได้ดีแต่ขอสรุปว่าพวะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะหลงกระสิมมากเกินไปยังไงตามกะสิมจะถึงไหนก็ตามนั้นหนึ่งความตายอย่าลืมต้องย้อนมาคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่การที่สองตัดความสงสัยในพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนักถือด้วยปัญญา เห้บริการในสามรักษาหินห้าพร้อมกำหมดสิบไม่คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พืชพิธีกรรมไม่ดุราและเมในยทางกายไม่พูดปดไม่พูดสอดเสียดไม่พูดคำหยาบให้พูดปดไม่ไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดไม่เพ้อเจือแล้วไหลทางวาจายไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมไม่จองนาจองฝังใครมีความถึงคล้อยตามที่เจ้าโงสง เราความมาถ้าปฏิบัติในตามนี้นะพ้นอบายภูมิถ้าปฏิบัติไม่ได้แบบนี้จะสิ่งขนาดไหนก็ไม่พ้นอบายภูมิแลจุดสุดท้ายทุกคนอย่าลืมพระนิพพานตั้งใจว่ากายเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเป็นเทวดาและพรก็เป็นทุกข์าไหมดทุกริงแหละแต่ว่าไม่หมดนานหมดพุทธศาสนาบารมีมาทุกข์ใหม่ไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพานเมืเวลาหมดท่านญยตาโยงไปถวัยสัตว์ทุกท่าน ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานสิ่งธรรมทานกรรมฐาน